สวัสดีครับผมอัดปลากัดป่าบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับผม เราจะมาทำการเพาะพันธุ์ปลากัดป่ามหาชัยนะครับ ซึ่งพ่อแม่พันธุ์ เราได้นำเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ ขุนแม่พันธุ์พร้อมเต็มที่แล้วนะครับผม เราจะมาทำการปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงสู่ บ่อเพาะพันธุ์นะครับผม ไปต่อกันเลยครับ นี่นะครับเป็นแม่พันธุ์นะครับ ปลากัดป่ามหาชัยเขียวนะครับ ไข่แน่นๆเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับ กำลังพร้อมเลยนะครับผม เป็นมหาชัยดั้งเดิมเขียวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพ่อปลาของเรานะครับ โหลไม่ค่อยชัดนะครับผม พอดีผมพักไว้นะครับ เขาเพิ่งจะเลี้ยงลูกเสร็จมานะครับ ก็ขุนไว้สักระยะแล้วก็จะลงรัดต่อเลยนะครับ นี่นะครับพ่อปลาเรานะครับ ตัวนี้นะครับผม รายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ กระโดงโพหางย้อนทุกเส้นเลยนะครับผม แล้วก็ตะเกียบ เท่ากันแล้วก็ตรงด้วยนะครับ เป็นลักษณะปลาที่ผมชอบนะครับ เดี๋ยวลงบ่อกันเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นแม่พันธุ์ของเรานะครับผม นี่นะครับ ไข่แน่นๆเลยนะครับ ไฟกำลังพร้อมเลย ไปลงบ่อไปแล้ว นี่นะครับ ป่ามหาชัยตัวเมียนะครับ แล้วก็ตัวผู้นะครับ ไม่อยากจับแรงนะครับ เดี๋ยวครีบขาด นี่ครับตัวผู้ของเรานะครับ ก็ โหลนี้นะครับเรา เตรียมไว้ 3-4 วันแล้วนะครับผม พักน้ำไว้ 3-4 วันแล้ว ก็เพียงพอนะครับ นี่นะครับตัวเมีย นี่ครับตัวผู้มหาชัย ก็อีกสัก3 วันเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า เราจะได้ไข่หรือไม่นะครับ ติดตามชมต่อไปด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เราปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปแล้ว1วันนะครับ ตอนนี้ครับปลาออกไข่แล้วนะครับผม ปลาเขาทำวอร์ดอยู่ ใต้ต้นหญ้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ส่วนตัวเมียนะครับเนี่ยตัวเมียก็มาอยู่ที่มุมแล้วนะครับผม รัดเสร็จก็จะโดนตัวผู้ขับไล่ออกมานะครับ เพราะว่า ตัวผู้เขาจะเป็นคนเลี้ยงลูกนะครับ เครื่องยับเลยนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวมาชมไข่เลยนะครับ ไข่เขาอยู่ในบอร์ดนี้นะครับผม นี่นะครับ เห็นไข่ไหมครับ ก็ผมจะไม่กวนเขานะครับ ให้เขา ดูแลไข่ของเขาต่อไปนะครับผม ปลากัดป่ามหาชัยนะครับ ตัวผู้เขาจะหวงวอร์ดมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ